Top ของบริษัทเช่นเดียวกันนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องบีด้วยนะครับ เอาละครับบีเล่า background ของเราให้ฟังนิดนึงครับกับน้องๆนะครับเพื่อนเพื่อนๆที่มาใหม่นะฮะว่าที่มาที่ไปของเราเนี่ยเป็นยังไงเชิญด้านหน้านิดนึง
ค่ะเอ่อสวัสดีทุกคนนะคะบีเนี่ยจริงๆแล้วเดิมเนี่ยมาจากการเป็นเลขาหน่วยนะคะแล้วก็เริ่มมาเป็นตัวแทน full time จริงๆเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้ว
เมื่อสองปีแล้วคือทำงานเลขามาตลอดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เห็นพี่ๆหลายๆคนในทีมงานขายแล้วเก็บเงินเก็บเงินมาอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืมแล้วตัดสินใจยังไงถึงจากเปลี่ยนจากเลขาตอนนั้นเลขาโทษทีนะเงินเดือนรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทนะฮะแล้วก็ผันตัวเองมากลายทำงานเป็นตัวแทน
ค่ะ
ครับแล้วไงต่อครับ
เอ่อ ก็จริงๆแล้วเนี่ยชอบการเป็นเลขาชอบทำงานเบื้องหลังมากกว่าอยู่ทำงานข้างหน้านะคะ
อืม
แต่ระหว่างที่เป็นเลขาเนี่ยเราโดนฝึกมาตลอดว่าให้เราคิดใหญ่ทำใหญ่แล้วก็ต้องรอบคอบอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำทุกๆอย่าง
อ่า
นะคะจนมาวันหนึ่งเนี่ยนายก็บอกว่าเฮ้ย ทำเพื่อคนอื่นมามากแล้วไม่คิดจะทำเพื่อตัวเองและครอบครัวเหรอ แล้วโดยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว
อืม อืม
นายว่าไง
ก็ดีนะไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวอ่า
อืมค่ะ
โอเคแล้วไงต่อ
ค่ะ ก็นายนายก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นยูลองออกมาทำเองไหมอืม หนูก็บอกว่าอ่ะได้ทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นเคสแรกยังไงบ้างครับ
เคสแรกเนี่ยจริงๆตั้งแต่การเป็นเลขาเนี่ยโดยโดยโดยส่วนตัวเนี่ยมาจากศูนย์นะคะจากการติดลบต้องบอกก่อนนะคะไม่มีญาติ ไม่ใช่ไม่มีญาติคือเรามาจากศูนย์ปุ๊บใครก็ไม่คบเราสมัยก่อนถูกไหมคะเอ่อฐานลูกค้าเนี่ยคือเดินน็อกดอ นะคะข้างถนน
น็อกดอหมายความว่า
เอ่อเจอใครแล้วก็พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูด ตลาดของเราก็อยู่ที่ปากของเราใช่ไหมเอ่ยปากก็คือตลาดก็เปิด
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะครับ
เคสแรกเนี่ยก็คือเป็นร้านทำผมที่ไปทำผมอยู่บ่อยๆนะคะ
ก็คนใกล้ตัว
ใช่ใช่ค่ะแต่ก็คือนายบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะแค่พูดในสิ่งที่เราเรียนมาแค่นั้นอืม อย่างเงี้ยค่ะ
ปิดได้ไหมฮะแค่นี้
ก็ปิดได้ค่ะ
ปิดได้นะเบี้ยเท่าไหร่นะครับเคสแรก
สองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้าพันนะฮะเห็นไหมครับว่าก็ใครจะคิดว่าช่างทำผมจะไม่มีปัญญาฝากก็ฝากได้สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วไงต่อ
ใช่ค่ะแล้วก็ พอก้าวมาเป็นตัวแทนเนี่ยจากเราการที่เราไม่เถียงไม่ถามเนี่ยเราโดนฝึกมาเรื่อยๆนะคะตอนเรามาเป็นตัวแทนเนี่ยนายจะโยนเป้ามาเลยว่าเฮ้ยปีนี้อยู่ต้องทำเท่านี้นะ อืมอย่างเงี้ยค่ะแล้วโดยส่วนตัวพอได้เป้ามาปุ๊บก็จะเฉลี่ย นะคะเป็นรายเดือนรายวันไอ้ยรายเดือนรายสัปดาห์แล้วก็รายวัน
แสดงเราก็มีแผนของการทำงานอย่างเป็นระบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วหาลูกค้ายังไง
หาลูกค้ายังไงอะคะ คือโดยส่วนตัวชอบบริการอยู่แล้วนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยลูกค้าที่ผ่านมาคือเป็นลูกค้ากำพร้า นะคะลูกค้ากำพร้าคือดูลูกค้าที่ตัวแทนท่านอื่นนะคะเปิดมาให้แล้วส่งมาให้เราเหมือนเตะหมูเข้าปากหมาค่ะประมาณนี้
เอ่อลูกกรมธรรม์กำพร้านี่หมายถึงว่าลูกค้ากำพร้าก็คือว่าบางทีตัวแทนขายขายแล้วก็ไม่อยู่ในอาชีพนี้ออกไปนะครับแต่เราต้องดูแลบริการอยู่ในฐานะที่ตอนนั้นเป็นเลขาด้วยก็ต้องดูแลบริการลูกค้าอยู่เรื่อยๆก็เลยรู้จักไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือเรียกว่าขุมทรัพย์มหาศาลนะฮะไม่ใช่ก้อนก้อนเนื้อหมูอย่างเดียวนะฮะเป็นขุมทรัพย์มหาศาลเลยได้จากลูกค้ากลุ่มนี้เยอะไหมครับ
เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะขายเพิ่มได้
ขายเพิ่มได้ต่อลูกค้าได้ได้ลูกค้าแนะนำ
โอ้ยแบบนี้นะคนที่อยู่ในอาชีพนี้ก่อนหน้าเธอเนี่ยถ้าออกไปนี่คงเสียดายนะถ้ารู้นะเก็บได้เคสใหญ่สุดดีเบี้ยเท่าไหร่ครับ
อืมเคสใหญ่สุดเหรอคะเบี้ยน่าจะหกล้าน
เบี้ยหกล้านบาทปรบมือให้หน่อยนะครับจากลูกค้ารายเก่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
รายเก่าแล้วทำยังไงก็ตัดสินใจหกล้านก่อนหน้านั้นก็ฝากหกล้านใช่ป่ะ
เอ่อก่อนหน้านั้นเนี่ยบีจะเก็บทีคือจริงๆเนี่ยบีจะเก็บค่อยๆเก็บคือกินทีละคำอะค่ะจากเบี้ยแสนหนึ่งห้าแสนล้านหนึ่งสามล้านห้าล้านแล้วก็มาหกล้าน
อืม หกล้านแต่เด็กรายนี้ก็ฝากกับเราพอสมควร
ใช่ค่ะทั้งพอร์ตน่าจะประมาณห้าสิบกว่าล้าน
อืมคอนเซ็ปต์ในการขายของเราอะ
อือฮึ
ขายอะไรขายประกันชีวิตหรือขายในเรื่องของสินทรัพย์กระแสเงินสดหรือขายบำนาญพวกนี้ครับ
ขายการแก้ปัญหาให้ลูกค้าค่ะ
เออแก้ปัญหาเห็นไหมครับ
เอ่อวิกฤตของคนรวยคือโอกาสของตัวแทนประกันชีวิต
จำไว้เลยนะวิกฤตของคนรวยนะคุณเจ๊งอย่างเงี้ยนะเจ๊งหุ้นอย่างเงี้ยขายได้นะขายที่ไม่ออกขายได้ดอกเบี้ยตกนะนั่นแหละ
นะคะ ใช่ค่ะ ก็อย่างที่พี่รักเทพบอกไงคือเราต้องไปหาคนที่มีเงินไงมันเป็นโอกาสของเราเพราะฉะนั้นคนมีเงินมีปัญหายังไงแล้วเราเข้าไปช่วยเขาแก้ปัญหายังไงเมื่อเขาได้เราได้วินทั้งคู่ค่ะ
อืมแล้วรายได้ของเราเท่าที่ทำมาเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณเท่าไหร่ได้ครับเอาต่อเดือนก็ได้ฮะเฉลี่ยต่อเดือนหรือทั้งหมดที่มาผ่านมา
อ่า ปีที่แล้วหรือปีนี้
เอาปีที่แล้วก่อน
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเนาะ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดน่าจะอยู่ประมาณสามล้านกว่าบาทอะค่ะ
เบี้ยได้สามล้านกว่าบาทนะเฉลี่ยแล้วสิบสองหารก็
ถ้าเบี้ยมันเจ็ดล้านสองอะค่ะพี่ถ้ารายได้มันสามล้าน
สามล้านนะสามล้านสิบสอง สาม สามสิบหกก็สองแสนกว่านะต่อเดือนนะจากเลขาเงินเดือนสองหมื่นกว่ากลายเป็นสองแสนกว่าปีนี้ปีนี้ปีนี้
ปีห้าแปด
ห้าแปดที่ผ่านมา
ที่ผ่านมารายได้ถ้าถ้าถ้าตัวเลขมันไม่ผิดนะคะที่ท่านประธานบอกน่าจะห้าล้านกว่า
ห้าล้านกว่าจากเท่าไหร่ครับสามล้านกว่ากลายเป็นห้าล้านกว่าชีวิตเปลี่ยนไปไหม
ทุกอย่างเปลี่ยนเลยค่ะเพราะว่า
ทุกอย่างเปลี่ยน
ค่ะแค่เราความคิดเปลี่ยนนะคะเราชนะครอบครัวชนะทีมชนะทุกอย่างชนะหมด
ชนะหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันได้มาโดยบังเอิญหรือจากการฝึกฝนจากการตั้งใจในการทำ
ใช่ อืม อย่างที่พี่นพเทพบอกไงคะถ้าเราเลือกที่จะทำงานง่ายมันก็จ่ายราคาถูก
อืม
ถ้าเราเลือกที่จะทำงานยากเราก็จ่ายราคาแพงมันขึ้นอยู่กับเราเลือกแค่นั้นเอง
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับหมายความว่างานอย่างบีงานเลขาใครก็ทำได้จริงไม่จริง ใครก็ทำได้นะ สมัครมาเนี่ยเปิดปุ๊บเดี๋ยวก็คนมาสมัครเต็มไปหมดเลยแหละก็สองหมื่นกว่าบาทไง แต่ถ้าเกิดทำงานยากขึ้นมาอย่างงานประเภทนี้เนี่ยไม่มีใครทำได้ถ้าเราฝึกฝนมาดีพอเนี่ยนะเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันฝากอะไรถึงคนที่มาใหม่ด้วยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเลือกได้นะคะเพราะว่าชีวิตตัวเองเนี่ยเราลิขิตได้ เราอยากไม่ใช่ว่าเราเกิดมาแล้ว ติดลบเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรวยเหมือนคนอื่นได้ไม่มีไม่มันไม่เป็นความจริงเลยค่ะ
อืม
อาชีพนี้พิสูจน์ได้ถ้าคุณกล้าเดินเข้ามาในอาชีพเรา
ก็เหมือนกับอยู่ในคนกลุ่มที่สองเกิดมาเราไม่รู้โชคชะตาของเราว่าเป็นยังไงนะแต่สุดท้ายเราพัฒนาตัวเองเราฝึกฝนตัวเองเรากลับกลายเป็นบุคคลที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาได้มีความมั่นคงในชีวิตได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องบีด้วยนะครับ และคนที่ยืนบนเวทีต่อไปในอนาคต คือพวกเราทุกคนที่นั่งในห้องนี้แหละครับ